6:59 นาทีเรื่องเล่าเช้านี้เราว่ากันต่อไปครับผู้ชมครับเมื่อวานนี้ร้อนแรง ท้ายรายการก็มีประเด็นเมื่อวานนะพี่ก็เห็นนะ
ค่ะ
เป็นภาพพยาบาลกระดกเหล้าใช่ไหม
เป็นคลิปเลยค่ะ
เหล้าหรือว่าเบียร์นะ
น่าจะ
มีทั้งเหล้าทั้งเบียร์นะได้ข่าว
แอลกอฮอล์ค่ะค่ะ
ร้อนแรงจริงๆท่านผู้ชม
ค่ะ
คือเราก็ระมัดระวังที่จะนำเสนอเพราะเห็นใจนะ แต่มันเป็นเรื่องจริงนี่จะทำยังไง เป็นโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งที่อยุธยาครับท่านผู้ชมฮะเรื่องของเรื่อง เพจหมอไม่ใช่หมอบ่นโพสต์ภาพจากผู้ใช้ TikTok ซึ่งใส่ชุดพยาบาล ถือขวดสุราในมือเหมือนจะอยู่ในวอร์ดด้วยนะ ภาพพยาบาลหลายคนกำลังเลี้ยงฉลองกันที่โรงพยาบาลแต่ปรากฏภาพมีการดื่มแอลกอฮอล์และถูกระบุว่าอยู่ในโรงพยาบาลเอกชนหนึ่งอยุธยาใช่ไหม มี3คลิปเนี่ยมีการวิพากษ์วิจารณ์กันมากมายคลิปแรกลองดูซิเป็นยังไง ชุดพยาบาล มีหมวกพยาบาลแขวนป้ายชื่อที่คอนั่งกระดกเบียร์ นั่น คลิปที่2เป็นยังไงเหรอ
ก็เป็นหญิงสาวแต่งชุดพยาบาลแล้วมีป้ายชื่อแขวนอยู่ที่คอกำลังเปิดขวดเหล้า อยู่ในห้องซึ่งมองดูแล้วมันก็เหมือนห้องในโรงพยาบาลนั่นแหละค่ะ แล้วบนโต๊ะก็คือจัดเต็มด้วยอาหารทะเลนะคะ
หมดหรือยัง
คลิปที่3ยังมีอีกคลิปนะคะคลิปที่3เป็นคลิปของสาวแต่งกายคล้ายชุดพยาบาลอีกคนคนนี้เนี่ยเปิดฝาขวด แล้วก็เทเหล้าใส่แก้วชนกับแก้วคนอื่นอีกหลายคนในวงแล้วก็เต้นค่ะ ปาร์ตี้กินอาหารกินแอลกอฮอล์ในโรงพยาบาลกันอย่างสนุกสนาน
เชิญเชิญเชิญมามันเสียงดนตรีสั่นดังอึกระทึกทุกมุม สายสุดๆโจ๊ะจะจะนะสาวหนุ่มมาตุ้มมารุมเขย่าสามชากันให้
ท่านผู้ชม ผมต้องบอกท่านผู้ชมดูคลิปนี้ไปแล้วจะบอกว่าปกติกฎหมายเรื่องควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยเขากำหนดเป็นสถานที่หรือบริเวณห้ามเลยนะฮะ
ค่ะ
อย่างวัดหรือสถานที่ประกอบศาสนกิจ อันนี้เรารู้กัน ถึงแม้เราจะเห็นข่าวบ่อยก็ตามที
ค่ะ
คือฆราวาสดื่มในวัดยังไม่ได้เลยตามกฎหมายเนี่ยถูกไหมน้องไบร์ท
ใช่ค่ะค่ะ
สถานที่บริการสาธารณสุขของรัฐสถานที่ราชการ นั่นแปลว่า สถานที่ราชการที่เราเคยเห็นข่าวเราเห็นข่าวบ่อยๆอย่าคิดว่าดื่มได้นะ
อืม
สถานบริการสาธารณสุขก็ใช่เช่นเดียวกัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้น โรงพยาบาลก็เป็นที่ทราบว่าต้องห้ามเด็ดขาด คือจะดื่มฉลองเนี่ยไม่ว่ากันหรอกท่านผู้ชมฮะถ้าจะไปทำกันที่อื่นใช่ไหม
ค่ะ
นักข่าว วัชราตาคำถามไปที่ผู้อำนวยการโรงพยาบาลเอกชนแห่งนี้
ท่านยอมรับนะคะว่าที่ปรากฏอยู่ในคลิปภาพเนี่ยเป็นพยาบาลของโรงพยาบาลจริงค่ะแต่ผอ.บอกว่าท่านเห็นแค่2คลิปก็คือคลิปถือขวดเบียร์กับคลิปที่เปิดฝาขวดเหล้า
วัชราก็ส่งมาให้เพิ่มสิ
ค่ะตรวจสอบเบื้องต้นและได้คุยกับพยาบาลในคลิปแล้วยังไม่ได้พูดอะไรมากบอกแค่ว่าลงเวรแล้วก็คือออกเวรแล้วอะค่ะแล้วก็มานั่งรับประทานอาหารกันก็ปรากฏตามในคลิปเลยท่านบอกยังไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นเจ้าหน้าที่วอร์ดอื่นมาร่วมด้วยหรือไม่แต่ส่วนใหญ่เป็นเจ้าหน้าที่หอผู้ป่วยในค่ะ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลบอกกับคุณวัชรานักข่าวของเราบอกว่าเป็นการจัดเลี้ยงปีใหม่คือจริงๆแล้วเนี่ยโรงพยาบาลก็กำชับนะห้ามไม่ให้จัดปีใหม่ในโรงพยาบาลด้วยเหตุผลหลายๆประการยิ่งในโรงพยาบาลเนี่ยดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ผิดระเบียบอย่างแรง
ถูกต้อง
ค่ะ
ก็
จะตั้งคณะกรรมการขึ้นมา
ถึงขนาดบอกว่า คงได้ออกเลยเหรอ
ใช่ท่านจะตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวนอย่างละเอียดและต้องมีบทลงโทษเพราะถือว่าผิดระเบียบกรณีที่เกิดขึ้นเนี่ย
สาธารณสุขจังหวัดก็ติดต่อมาแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยาคุณหมอยุทธนาวันโพกลางท่านบอกตรวจสอบเบื้องต้นมันเกิดขึ้นจริง
อ่ะไปฟังเสียงทางผู้อำนวยการโรงพยาบาลก่อนสภาการพยาบาลก็ติดต่อไปแล้วคือสองหน่วยงานนี้เดี๋ยวติดต่อไปหาแล้วทันทีทันควัน
อ๋อเป็นพยาบาลของโรงพยาบาลจริงๆครับ ผมไม่แน่ใจนะตัวคลิปมันมาตัดต่อด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะแต่สองคลิปใช่ฮะวันนี้พอดีมันเป็นวันหยุดพอดีแต่ว่าได้คุยกับเจ้าหน้าที่แล้วในเบื้องต้นพรุ่งนี้นี่ตั้งกรรมการสอบแล้วครับพรุ่งนี้จะทำการสอบละเอียดเพราะในเบื้องต้นเขาก็ยังไม่ได้พูดอะไรมากเขาก็บอกว่าเขาลงเวรแล้วเขาก็มารับประทานอาหารกันแค่นั้นเองเขาก็พูดแค่นั้นนะไม่ อาจจะไม่ใช่ทั้งหมดนะอาจจะมีส่วนอื่นหรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่ว่าตรงส่วนมากเป็นเจ้าหน้าที่ ที่ในหอผู้ป่วยนั่นแหละนะคงเป็นการจัดเลี้ยงปีใหม่แล้วมั้งครับเพราะช่วงนี้มันช่วงปีใหม่ที่จริงเรากำชับเลยนะฮะไม่ให้มีการจัดปีใหม่ด้วยเหตุหลายๆประการนะครับผิดระเบียบอย่างแรงเลยนะครับต้องดื่มแอลกอฮอล์สูบบุหรี่อะไรพวกนี้ห้ามทั้งนั้นนะฮะก็คงรุนแรงนะครับคงจะต้องได้ออกประมาณครับครับทั้งหมดก็ต้องดูตามเนื้อหาตามความผิดนะครับ
นะฮะท่านผู้ชมฮะ ขณะที่นายแพทย์สาธารณสุขคุณหมอยุทธนาวันโพกลางบอกว่า
ถ้าเป็นการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในโรงพยาบาลจริงเนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะค่ะเบื้องต้นสั่งการด้วยวาจาถึงผู้บริหารโรงพยาบาลเอกชนแห่งนี้แล้วให้ตรวจสอบเดี๋ยวจะออกเอกสารไปทางการส่งไปที่โรงพยาบาลอีกครั้ง
ขณะที่สภาการพยาบาล
โพสต์ Facebook ค่ะบอกกรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยสภาการพยาบาลทราบข้อมูลแล้วมอบหมายให้ผู้แทนสภาการพยาบาลประจำจังหวัดตรวจสอบข้อเท็จจริงโดยเร็วที่สุด
โอ้ ท่านผู้ชมก็กลายเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโต